สวัสดีครับ สินค้าชิ้นต่อไปจัดส่งวันนี้นะครับ เป็นชุดแกนอนาล็อกของ P5 นะครับ ตัวนี้เป็นยกชุดเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ กดจุด 3 จุดมุมบนขวามือนะครับ จะมีลิงก์พาท่านไปยัง Shopee TikTok Lazada Line Shop นะครับ ถูกใจช่องทางไหนก็สั่งซื้อช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ใน Facebook ก็จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ รายละเอียดถ้าเกิดว่าหาไม่เจอก็ทักแชทมาได้นะครับ ตัวลูกค้าท่านใดนะครับที่ประสบปัญหานะครับจอยเดินเองนะครับเดินไม่ตรงศูนย์เอียงนะครับซื้อตัวนี้ไปเปลี่ยนยกชุดก็ได้นะครับ ลงทุนเยอะหน่อยก็หายเป็นปลิดทิ้งแน่นอนนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ จะประหยัดหน่อยก็ซื้อเฉพาะตัวสีเขียวตัวนี้นะครับเนี่ยจะมีขายแยกออกมาก็ถูกกว่านะครับ ซื้อแยกก็ได้นะครับ ซื้อรวมก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ อย่าลืมเก็บโค้ดส่วนลดส่งฟรีส่วนลดเพิ่มเติมนะครับ เพื่อใช้ในการสั่งซื้อด้วยนะครับ จะได้สินค้าราคาพิเศษไปนะครับ ขอบพระคุณครับ